ฟังสบายหู ดูสบายตา พาสบายใจ ถ้าทำได้ถือว่าเป็นพิธีกรคุณภาพครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พิธีกร ทางด้านพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าศาสนพิธีกร ที่จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำให้ผู้ที่มาร่วมงานหรืออยู่ในพิธีการต่างๆนั้น สัมผัสได้ถึงความสบายทั้ง3อย่าง คือฟังแล้วก็สบายหู รื่นหู ไม่ติดไม่ขัด แล้วก็ทำให้มองเห็นลีลาท่าทางบุคลิกลักษณะของพิธีกรที่มันสบายตา เรียกว่า smooth smart ทำให้เกิดความรู้สึกอยากจะ smile คือยิ้มออกมาอย่างมีความสุข เพราะฉะนั้นเรื่องของบุคลิกภาพการแต่งเนื้อแต่งตัวก็สำคัญ เหนือสิ่งอื่นใดก็คือเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมา พาให้เกิดความรู้สึกสบายใจ ไม่ไปพาดพิงอ้างอิงเรื่องการเมืองเรื่องของคนนั้นคนนี้ที่เป็นไปในลักษณะของการพูดวาจาส่อเสียดหรือแม้แต่คำหยาบก็ไม่สมควรนะครับ ดังนั้นพิธีกรจึงเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความรู้สึกสบาย สบายสบายทั้งสามสบายนี้ ฟังสบายหูดูสบายตาพาสบายใจ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่พร้อมกำลังพร้อมที่จะฝึกหัดพัฒนาความเป็นศาสนพิธีกรนะครับ